เฮ้ย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรา
น้องนับตังค์
ไก่ทอด
จ๊ะเอ๋ ทำอะไรคะ เอ้ย
ข้าวผสมมัลติวิตามินบี
น้องนับตังค์น้องนับตังค์
เครื่องปรับอากาศโคเรีย
สวัสดีค่ะ
อินเวอร์เตอร์
สวัสดีค่ะ นับตังค์ยังไม่อาบน้ำค่ะ
เหตุไฟไหม้ห้องพักคนงานในแคมป์ก่อสร้างย่านพระราม 9 นะคะวอดเสียหายไปถึง 40 ห้อง โดยคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ นี่เป็นภาพกลุ่มควันนะคะคุณผู้ชมที่เป็นสีดำกำลังพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าขณะเกิดเหตุไฟไหม้ภายในแคมป์คนงานก่อสร้างในซอยเจริญอุทิศ
น้องนับตังค์น้องนับตังค์ น้องนับตังค์น้องนับตังค์เออเออเออ
2ย่านพระราม 9 เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้เองนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งเข้าฉีดน้ำสกัดไฟที่ลุกไหม้บริเวณห้องพักคนงานหลังที่ 5ค่ะก็ใช้เวลาประมาณ
เอ้ ย น้ำมาอาบทาแป้งเอาก็ได้ว่า น้ำมาอาบทาแป้งเอาก็ได้ว่า
20 นาที สามารถดับไฟได้ค่ะโดยพบว่าห้องพักคนงานถูกไหม้เสียหายกว่า
เออ
40 ห้อง
เออ
อย่างน้อยดีนะคะที่เหตุการณ์นี้ไม่มีคนงานในพื้นที่ได้รับอันตรายค่ะ
เออ
มีเพียงเจ้าหน้าที่สำลักควันหนึ่งนาย
เออ
โดยเหตุการณ์บอกว่ามีกลุ่มควันออกมาจากห้องพักคนงาน
เออ เออ
จึงได้รีบเข้ามาดูก็